แรงหมดแรงหมดโอ๊ยไม่ทัน เร็วแล้วบ๊ายบายแซงแล้ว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 บ๊ายบาย อะไรน้องพอจะชนตัวเองเหรอ ชนไม่ได้โอ้ยโอ้ยอย่าทันนะอย่าทันนะ โอ้ยจะชนแล้ว จะชนแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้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 ทำท่าเดียวกัน เดี๋ยวจะชนพอแล้วชนแล้วชนแล้วชน ชนชนมองทางมองทางมองทาง เอ้ยชนแล้วนะชนได้ป่ะ เปิดเพลงเหรอเปิดเพลง นี่เนี่ยชนเลยชนเลย
Two little ducks went out one day, over the hills and far away. Mother duck said quack, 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 quack,
สวนกันสวน
but only one little duck came back.
ชน
One little duck went out one day, over the hills and far away.
ไอ้เขียวกัน เลย
Mother duck said quack, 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 but none of those little ducks came back. Mother duck, she went out one day,
ความน็อตอะไรหลุดออก มา
over the hills and far away.
มีน็อตหลุดด้วยอะ
Mother duck said quack, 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 and all of those little ducks came
คืออะไร อะ
ชิ้นส่วนชิ้นส่วนอะไรอ่ะ
back.
ของป้าเอ๋หรือของน้องพอ
อะไรอะ ไม่รู้น็อตอะไรหลุดอะน้องพอรถเรารถเราชนกันเหรอ
มัน มันเหมือน มันเหมือนน็อตอันนี้อะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเราอาจจะหลุดได้เดี๋ยว
น้องพอ
จริงๆด้วยคุณป้าล้อหลุด
จริงด้วยอ่ะ
เอามาใส่ก่อน
จริงด้วยอ่ะล้อหลุดอ่ะ
เร็วๆเอามาใส่ก่อนน้องโบ
ไว้ล้อหลุดจริงๆด้วยน้องพอมาซ่อมกันก่อน น้องพออีกอันนึงอ่ะ ต้องเอาอีกอันนึงก่อนต้องเอาอีกอันนึงใส่ลงไปก่อน ต้องเอาอันนี้ใส่ก่อนซ่อมก่อนมันหนัก พระเอกตัวหนัก อุ้ย
เก็บห้องประตู
อุ้ย อุ้ยอุ้ยน็อตหายน็อตหายมา เออน็อตหลุดจริงๆด้วยอ่ะดีนะไม่ขับขับแล้วล้อแตก
เอ๋
ครับ
เอ๋อยากขับ
อ๋อน้องพลอยอยากขับแล้วล่ะสิ
เอ๋ ขับ
ไปขับเหรอ ท่าทางจะไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวล้อแตก เอกตัวใหญ่น้องพลอยลองขับดูไหมครับมา
ครับ ครับ ขี่ตัวนี้สบาย
นี
มันมัน
่
มันไม่น่าแตกค่ะคุณป้า แต่ว่าแค่มันหลวมแค่นั้นเองนะคิดว่านะ มันแค่เราหมุนไม่แน่น
เออพี่ว่ามันหมุนไม่แน่เดี๋ยวต้องไปเอาไขควงมาไข
ค่ะ แต่ตอนที่ประกอบอะประกอบกันรีบๆร้อนๆมันไม่แน่นเฉยๆคิดว่า
นี่ถ้าหมุนมันหมุนเข้าได้อีกอันเนี้ยแต่ว่าตอนนี้มันไม่
มันต้องมีไอ้ที่หมุนอะ
หมุนได้ทุกอันเลยนะเนี่ย
เหมือนประกอบรีบๆวันนั้นอะ มานี่ครับ